นิทานเรื่องนกเขาชวากับตั๊กแตน ท่ามกลางท้องนาที่เขียวขจี มองเห็นเส้นขอบฟ้าที่คั่นระหว่างท้องฟ้าสีคราม กับท้องทุ่งอันเขียวชอุ่ม รับกับแสงสีทองที่สาดไปทั่วท้องทุ่ง นกเขาชวาบินเคียงคู่กันมาแต่ไกล เพื่อไปที่ที่พวกเขาคิดว่ามีอาหารอุดมสมบูรณ์ พวกเขาพบว่าข้างหน้ามีท้องนาผืนใหญ่ที่มีข้าวกำลังออกรวง ด้วยน้ำหนักของเมล็ดข้าว ทำให้รวงนั้นโน้มลงสู่พื้นอย่างอ่อนช้อย ทั้งสองตัดสินใจบินร่อนลงมาเกาะบนรวงข้าวอย่างทะนุถนอม พวกเขาในตาเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นเมล็ดข้าวจำนวนมาก จึงทยอยเก็บกินเมล็ดข้าวด้วยความเอร็ดอร่อย ในขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวเปลือกอย่างเพลิดเพลิน ก็ชำเลืองไปเห็นตั๊กแตนกำลังกัดกินใบข้าวอยู่ข้างๆ ทั้งตัวแก่และตัวอ่อน ด้วยความสงสัย นกเขาชวาจึงตะโกนถามตั๊กแตนออกไปว่า สวัสดีจ้า เจ้าตั๊กแตน ทำไมถึงได้ไปกัดกินใบข้าวเช่นนั้นล่ะ ทั้งที่มีเมล็ดข้าวอยู่เต็มไปหมด ตั๊กแตนกล่าวทักทายและตอบกลับทันที สวัสดีจ้า นกเขาชวาที่ฉันต้องกินใบข้าว ก็เพราะว่าฉันเป็นแมลงขนาดเล็ก ฟันของฉันเหมาะกับการกัดและเคี้ยวใบพืช ส่วนเมล็ดข้าวนั้นโดยธรรมชาติแล้วมีลักษณะแข็งและใหญ่เกินไป ฉันกินไม่ได้จ้า นกเขาชวาพยักหน้าแสดงถึงความเข้าใจและตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างสัตว์แต่ละชนิด แล้วจึงหันมากินเมล็ดข้าวต่อจนรู้สึกว่าตนกินจนท้องยุบพุงกระสอบไปแล้ว ตั๊กแตนคิดว่านกเขาชวาก็เป็นนกน่ารักชนิดหนึ่งรู้จักทักทายปราศัยแม้กับตั๊กแตนตัวเล็กๆก็ไม่ทรนงถือว่าตัวเองสูงส่งกว่าใคร เมื่อเวลาผ่านไป แสงสีทองเริ่มอำลาท้องฟ้ากลายเป็นแสงสีเหลืองเข้มค่อนไปทางสีส้ม นกเขาชวารู้ดีว่าเวลาของความอร่อยในวันนี้ได้หมดลงแล้ว จึงรีบบินไปกินน้ำในท้องร่องที่อยู่ใกล้ๆ และบินกลับรังด้วยจิตใจที่เบิกบาน หลังจากที่นกเขาชวาจากไปแล้ว ตั๊กแตนจึงใช้ขาหลังถูกับปีกเล่นบทเพลงเพื่อดึงดูดเพศหญิงอยู่พักใหญ่ ตั๊กแตนก็อาศัยหลับนอนอยู่บนต้นข้าวที่เขากัดกินใบเป็นอาหารนั่นเอง
ติดตามได้ที่ YouTube Learn Thai with Teacher Kae.